สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหราแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ พบกันวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคย วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโอกาสและมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ก่อนจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ในปัจจุบันกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้น ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ย บนเส้นทางการเมืองมาถึงจุดนี้นะครับ เเกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นบุตรชายของคุณพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก่อนที่จะเบนชีวิตเข้าสู่เส้นทางการเมืองเนี่ย คุณทิมพิธานั้นถือว่าเป็นนักธุรกิจหน้าตาดี แล้วก็มีดีกรีเป็นนักเรียนนอกนะครับ ได้ตัดสินใจลงเล่นการเมืองกับพรรคอนาคตใหม่ จากการชักนำของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะครับ โดยชูนโยบายแก้ปัญหาที่ดินทำกินและปลดหนี้ให้เกษตรกรนะครับ โดย จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่ม มูลค่าสินค้าเกษตรนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ ด้านการศึกษานั้นเคยเป็นศิษย์เก่ากรุงเทพ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน วิทยาลัยนะครับ แล้วก็ไปหาประสบการณ์ชีวิตที่นิวซีแลนด์ประมาณ เจ็ด ปี จบปริญญาตรีคณะพาณิชยการและการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาคอินเตอร์ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเก่งมาก จบปริญญาโทการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ แล้วก็จบปริญญาโทบริหารธุรกิจ เอ็ม ไอ ที Sloan นะครับสหรัฐอเมริกา จุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตก็คือบิดานั้นได้เสียชีวิตด้วยโรค ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ พร้อมกับหนี้สินทิ้งไว้นับร้อยล้านนะครับ จากธุรกิจน้ำมันรำข้าว คุณพิธานั้นจึงตัดสินใจ drop การเรียนและกลับมาดูแลธุรกิจของบิดานะครับ ด้วยการบริหารจัดการที่โดดเด่นนะครับ สามารถล้างหนี้สินที่มีอยู่ไม่เพียงเท่านั้น คุณพิธายังสร้างธุรกิจ ให้เติบโตมีมูลค่านับพันล้านนะครับ จากบริษัท ที่เข้าข่ายล้มละลายนะครับ จนกลายเป็นบริษัทผู้ผลิตน้ำมันรำข้าวรายใหญ่อันดับสามของประเทศไทย และเป็นอันดับห้าของโลกเลยทีเดียว ความฝันคุณทิมพิธาเคยกล่าวไว้ว่าอยากเป็นนักการเมืองเพราะเบื่อข่าวที่มีคนหาหาคนไทยว่าสู้ประเทศอื่นไม่ได้นะครับจึงอยากนำความรู้ความสามารถ จากผู้นำระดับโลกมาพัฒนาประเทศไทยนะครับ สำหรับชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับคุณต่ายชุติมาทีปนาถนะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และหย่าร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องพิทิมนะครับลิ้มเจริญรัตน์ มาดูไทม์ไลน์เส้นทางการเมืองนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นกกต.จัดให้มีการเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับผลการเลือกตั้งออกมาด้วยกระแสความนิยมและความแรงของพรรคก้าวไกลนะครับ ทำให้พรรคก้าวไกลมีสสแบบแบ่งเขตและสสบัญชีรายชื่อรวมกันมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับจึงมีโอกาส เป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลอันเป็นอันดับที่หนึ่งตามมารยาททางการเมืองโดยปกติแล้วนะครับเมื่อพรรคการเมืองที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดและสามารถรวบรวมสสได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาก็สามารถที่จะชนะโหวตในการเลือกนายกนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่มีปัญหาใดนะครับแต่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้สร้างกฎกติกาใหม่โดยให้สวซึ่งมาจากการแต่งตั้ง ร่วมโหวตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับจำนวนสวนั้นมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบท่าน เมื่อนำมารวมกับสสในสภาห้าร้อยจึงเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเมื่อเป็นดังนี้นะครับผู้ที่จะได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งนะครับจากสสในสภาและ วุฒิสภานะครับ สองสภารวมกันนะครับผู้นำการจัดตั้งรัฐบาลจึงต้องมีเสียงที่รับการสนับสนุนมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับจึงจะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในขณะที่พรรคก้าวไกลนะครับรวบรวมสสในปัจจุบันได้ราวสามร้อยสิบเสียงเศษนะครับ มีการคาดว่าอยากได้เสียงสนับสนุนจากสสพรรคอื่นและสวเพื่อให้รวมได้เกินกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนะครับเมื่อเป็นดังนี้ถ้าพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นผู้ได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลอันดับต้นจึงยังขาดเสียงอยู่ราวๆหกสิบกว่าเสียงนะครับ ซึ่งจำนวนที่ต้องการสสจากและสว หกสิบ หกสิบกว่าเสียงนั้นถือว่าค่อนข้างสุ่มเสี่ยงยิ่งนักนะครับอันเกิดจากหลายสาเหตุปัจจัยนะครับ ซึ่ง จำนวนเสียงที่ต้องการเนี่ย ก็คือนะครับปัจจัยที่เสี่ยงก็คือหนึ่งนะครับสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย ถูกแต่งตั้งจากคณะรัฐประหารเมื่อรัฐบาลที่ผ่านมานะครับสองโอกาสเป็นไปได้ยากยิ่งนะครับดูได้จากการโหวตนายกเมื่อปีหกสองที่ผ่านมานะครับแม้ว่าปัจจุบันจะมีสสสวบางท่านนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนแต่ก็มีจำนวนน้อยมากนะครับอาจไม่เพียงพอกับความต้องการถึงหกสิบกว่าเสียงจากของพรรคก้าวไกลนะจุดสำคัญยิ่งที่เป็นจุดหักเหและประสาน ความร่วมมือกันระหว่างสวและสส ท่านอื่นๆก็คือการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับ สถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงนะครับจุดสกัดดาวรุ่งของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือความสุ่มเสี่ยงสูงยิ่งในการถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี โดยมรดกนะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ กฎกติกาการเลือกตั้งนะครับกกต.ต้องตรวจสอบเบื้องต้นและประกาศผลเลือกตั้งนะครับภายในหกสิบวันนับจากวันเลือกตั้งคือ ไม่เกินวันที่สิบสามกรกฎาคมหกหกนี้แหละครับตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศผล ให้มีการเรียกประชุมสภาเพื่อเลือกประธานและรองประธานสภานะครับจากนั้นเดือนสิงหาคมจะเปิดประชุมสภานะครับเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยการโหวตนายกรัฐมนตรีผู้ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับที่มาจากสสห้าร้อยและสองร้อยห้าสิบจากสว หากคะแนนเห็นชอบไม่ถึงกึ่งหนึ่งให้ออกเสียงลงคะแนนชื่อคนต่อไปและถ้าหากลงคะแนนแล้วไม่มีใครเกินกึ่งหนึ่งอีกก็จะวนโหวตต่อไปจนกว่าจะคะแนน ได้เกินกึ่งหนึ่งนะครับของสมาชิกทั้งหมดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือขั้นตอนการเลือกนายกคนใหม่ไม่ได้กำหนดว่าภายในกี่วันในการเลือกนายกคนใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันคุณพิธีพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับตรงกับวันศุกร์แรมสิบค่ำเดือนเก้าปีวอกอายุปัจจุบันคือสี่สิบสองปี ยี่สิบแปดวันนะครับย่างแปดเดือนกับยี่สิบแปดวันนะครับย่างสี่สิบสาม วันเกิดเป็นคนวันศุกร์นั้นรักความก้าวหน้าทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมเลือกใช้ของดีนะครับบุคลิกดีแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์มีพรสวรรค์ด้านงานศิลป์จะเกี่ยวข้องกับศิลปะและการเงินเดือนเดือนเกิดมีดาวจันทร์กุมนะครับ character อีกแบบหนึ่งก็เป็นคนจิตใจดีอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารรักศิลปะแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับ ดึงดูดเพศตรงข้ามและไม่ชอบทำอะไรอยู่กับที่นะครับเดือนเกิด ปีเกิดนั้นเป็นดาวเดียวกันนะครับจะมีความเชื่อมั่นในเองค่อนข้างจะสูงโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับด้วยสุภาพตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นมีมหาอุดแปลว่ากิจการและความมั่นคง เป็นสีในทางทักษะด้วยนะครับส่งเสริมยิ่งนัก ทาสีมีมหาสิบแปดมหาจักรพรรดินะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จความสามารถของตัวเองนะครับด้วยมหาจักรพรรดินั้นแปลว่าสิ่งสูงสุดด้วยนะครับด้านคู่ครองความรักนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อเสียคือพันธุเป็นกาลกินีมีราหูเกาะ มีความไม่สมบูรณ์ในความเป็นครอบครัวนะครับ ข้อดีคือในดวงชะตาจะได้คู่มีทรัพย์ด้วยปัตตนินั้นไปกระทบทานังดวงชะตานี้นะครับหากได้คู่โฉลกก็ที่ก็สามารถที่จะครองคู่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องคู่ครองความรักนั้น ต้องบอกว่าในดวงชะตานั้นดีครึ่งเสียครึ่งนะครับ มาดูช่วงอายุจรนะครับหรืออายุปัจจุบันกันนะครับช่วงอายุสี่สิบสองย่างสี่สิบสามเนี่ยคือเรากันยาหกห้าถึงกันยาหกหกนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือบริวารไปกระทบกัมมะมีพระเกศซ้อนอยู่แสดงว่าเรื่องงานโดดเด่นนะครับเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ในชีวิต มหาอุปถัมภ์เป็นศรีในทางทักษามีผู้คนสนับสนุนส่งเสริมดีมากได้รับการช่วยเหลือดียิ่งนะครับเรื่องธุรกิจการงานแม้จะมีความยากลำบาก แต่ก็จะประสบความสำเร็จด้วยอายุในทางทักษาไปกระทบอริบนฐานสิบแปดมาหาจักรพรรดินะครับแต่ว่าในช่วงชะตานี้นะครับข้อเสียก็มีหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับคือหนึ่งอุตสาหะไปกระทบทาสาในอังควิชานะครับช่วงนี้ต้องถือว่าเหนื่อยค่อนข้างมากนะครับ กาลกินีไปกระทบนาวังมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในดวงชะตามาตาเป็นกาลกินีในทางทักษามีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการนะครับ จุดนี้สำคัญยิ่งนะครับสุภะเป็นกาลกินีในทางทักษาจะมีปัญหาเรื่องคดีความ ซ้อนด้วยมหาอุดซึ่งหมายถึงความขัดแย้งโอกาสที่จะชนะคดีนั้นเป็นไปได้ยากยิ่งนะครับ มาดูช่วงเดือนจรอีกนิดหนึ่งนะครับช่วงระหว่างเปิดประชุมสภาเนี่ยคือประมาณเรื่องนายกนะครับคือประมาณสักปลายเดือนกรกฎาคมหรือต้นเดือนสิงหานะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าเขตอันตรายด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้วยบริวารและอายุในทางทักษาไปกระทบราหู หมายถึงเรื่องคดีความมีความเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอุตสาหะไปกระทบสุภะและไปกระทบนาวังแสดงว่ามีปัญหาเรื่องงานและตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับจุดสำคัญในเดือนนี้คือหีนะอริมหาอุบาทเป็นกาลกินีในเดือนจรถือว่าโดนสามเด้งเลยนะครับเรื่องเลวร้ายต่างๆเข้าถาโถม โอกาสเพลี่ยงพล้ำ สูงมากนะครับหากจะขยับไปดูช่วงอายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ คือราวกันยาหกหกถึงกันยาหกเจ็ดนะครับช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาหนักหน่วงไม่แพ้กันนะครับ ด้วยบริวารไปกระทบหินะไปกระทบอริไปกระทบมหาอุบาทซึ่งถือว่ามีเรื่องเลวร้ายค่อนข้างมากนะครับอายุในทางรักษาไปกระทบราหูเรื่องคดีความยังคงค้างคา จุดที่สามนะครับมรณะไปกระทบอุตสาหะในทางทักษามีเกณฑ์เดินทางไกลหรือต่างประเทศด้วยนะครับจุดที่สี่จุดนี้สำคัญยิ่งอีกนะครับกัมมะเป็นกาลกินีมีพระเกศซ้อนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานโดยตรงค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับแบบฉับพลันทันทีด้วยนะครับถือว่าหนักหนาสาหัสเลยแหละนะครับในช่วงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าดวงชะตาของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ถือว่าเข้าเขตอันตรายนะครับมีโอกาสที่จะเจอเรื่องคดีความเรื่องจริงเรื่องไม่จริงตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงเลยวันเกิด คือกันยาหกหกกันยาหกเจ็ดด้วยนะครับถ้าว่าในเรื่องของความชอบธรรมนะครับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มีควรได้ควรได้สิทธิ์นะครับ ในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบโดยได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนมาเป็นลำดับที่หนึ่งและสามารถรวมเสียงสสที่มาจากการเลือกตั้งเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ด้วยกติกาจากรัฐธรรมนูญในฉบับปัจจุบันที่นำส สองร้อยห้าสิบ สวมาจากการแต่งตั้งนะครับมามีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีจึงเป็นเรื่องของข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูญในฉบับปัจจุบัน ประกอบกับดวงชะตาของพิธาค่อนข้างจะอ่อนกำลังมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำโดยง่ายนะครับต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า หากวิเคราะห์จากดวงชะตาของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ คุณพิธานั้นจะมีโอกาสแพ้คดีเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากนะครับในช่วงคาบเกี่ยวช่วงโหวตนายกรัฐมนตรีนี่แหละโอกาสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนั้นยากยิ่งเหลือเกินนะครับท้ายนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าผลการวิเคราะห์อาจจะถูกใจคนจัดแต่ว่าขัดใจคนดู แต่ก็รู้สึกเสียดายความรู้ความสามารถคนรุ่นใหม่ไฟแรงหัวก้าวหน้ามีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับก็อยากให้คุณพิธาอดทน กับขวากหนามครับความสำเร็จมาแน่แต่เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาของคุณพิธานะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เป็นด้อมก้าวไกลนะครับเนื่องจากวิเคราะห์ตามดวงชะตาก็ขอย้ำอีกครั้งว่าภาษิตจีนกล่าวไว้ว่าในเรื่องของอำนาจแม้พี่น้องก็ไว้วางใจกันไม่ได้หากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการเรียนกับบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกปัญหาที่เป็นเรื่องราวของท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับ ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตามีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ